ฉลองปีใหม่และแสดงมุทิตาจิตคุณครู วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ พลเรือโทบรรจบโพแดง นายกสมาคมศิษย์เก่า ผู้ปกครองและครู โรงเรียนสัตหีบ เป็นประธานจัดงานแสดงมุทิตาจิต และฉลองปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่ครูผู้เกษียณอายุทำงาน วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แด่คุณครูสมใจแย้มเพ็ง หัวหน้าฝ่ายธุรการโรงเรียนสัตหีบ เขตกองเรือยุทธการ ที่ปฏิบัติงานมากว่า สามสิบเอ็ด ปี และคุณครูกุลกนิษฐ์เกษตรศิลป์ ครูปฏิบัติการสอนวิชาภาษาไทย ที่ปฏิบัติงานมากว่า ยี่สิบเก้า ปี แต่ว่าวันนี้มีธุระจำเป็นไม่สามารถมาร่วมงานได้นะคะโดยโรงเรียนสัตหีบซึ่งแบ่งออกเป็นสองสาขาได้แก่ โรงเรียนสัตหีบเขตกองเรือยุทธการ และโรงเรียนสัตหีบเขตฐานทัพเรือสัตหีบ โรงเรียนสัตหีบได้จัดงานแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณอายุการทำงาน เป็นประจำทุกปี เพื่อแสดงความขอบคุณ แสดงมุทิตาจิต และเป็นเกียรติแก่บุคลากรครูที่ทำงานมาจนครบเกษียณอายุราชการ อีกทั้งประกาศเกียรติคุณแก่ผู้เกษียณอายุการทำงานที่ได้ปฏิบัติหน้าที่จนบรรลุความสำเร็จด้วยดีเสมอมา อันส่งผลถึงความสำเร็จที่ก่อให้เกิดคุณประโยชน์โดยส่วนรวมแก่โรงเรียนสัตหีบ สังคม และประเทศชาติ และถือโอกาสเฉลิมฉลอง เนื่องในโอกาสเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโอกาสเดียวกันนี้ด้วย โดยมีนาวาเอกปริญญาเอี่ยมสะอาด รองผู้จัดการโรงเรียนสัตหีบเขตกองเรือยุทธการ นาวาเอกพลจิตไวยหนังสือ รองผู้จัดการโรงเรียนสัตหีบเขตฐานทัพเรือสัตหีบ นางเพชราพรยศศักดา ผู้อำนวยการโรงเรียนสัตหีบเขตกองเรือยุทธการ นางพัฒนันโกไสยกานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสัตหีบเขตฐานทัพเรือสัตหีบ ตลอดจนคณะครู โรงเรียนสัตหีบทั้งสองสาขา และแขกผู้มีเกียรติ ร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก ด้วยบรรยากาศอันแสนอบอุ่นและประทับใจ แก่ผู้เกษียณอายุราชการ และผู้ร่วมงานเป็นอย่างยิ่ง ณ สโมสรสัญญาบัตรกองเรือยุทธการ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน